กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเราจะมาไขข้อสงสัยเรื่อง ใช้ไฟก็น้อยค่าไฟขึ้นได้ไง อย่ากังวลไปเลยค่ะ เราจะมาสอนทุกคนคำนวณหาค่าไฟจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นสูตรการหาค่าไฟแสนง่าย ป้องกันป้าหอโกงค่าไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดกินไฟมากน้อยแค่ไหน เรามีคำตอบค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมาสอนสูตรคำนวณค่าไฟกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะมาสอนสูตรคำนวณกิโลวัตต์ต่อวัน วิธีการคำนวณนะคะ ให้นำกำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นวัตต์ คูณกับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้า และคูณกับระยะเวลาการใช้งานที่มีหน่วยเป็นชั่วโมง หารด้วย หนึ่งพัน จะได้กิโลวัตต์ต่อวันนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นสูตรคำนวณกิโลวัตต์ต่อเดือน ให้นำกิโลวัตต์ต่อวันที่คำนวณไปด้านบน คูณกับ สามสิบ วัน แล้วเราจะได้กิโลวัตต์ต่อเดือนค่ะ สูตรที่สามนะคะ เป็นสูตรคำนวณค่าไฟต่อเดือนนะคะ วิธีการหาก็คือให้นำกิโลวัตต์ต่อเดือน คูณด้วยหน่วยไฟ แล้วเราจะได้ค่าไฟต่อเดือนค่ะ สำหรับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพัน วัตต์ การอาบน้ำเป็นเวลา ยี่สิบ นาที จะกินไฟเท่ากับ สามพัน หาร หนึ่งพัน เท่ากับ สาม กิโลวัตต์ หรือคิดเป็น สาม คูณ ยี่สิบ หาร หกสิบ เท่ากับ หนึ่ง หน่วย หรือคิดเป็นการค่าไฟฟ้า สาม บาทต่อการใช้งาน ยี่สิบ นาที ส่วนการใช้เครื่องทำน้ำร้อนขนาด หกพัน วัตต์ อาบน้ำเป็นเวลา ยี่สิบ นาที จะกินไฟเท่ากับ หกพัน หาร หนึ่งพัน เท่ากับ หก กิโลวัตต์ หรือคิดเป็น หก คูณ ยี่สิบ หาร หกสิบ เท่ากับ สอง หน่วย หรือคิดเป็นค่าไฟฟ้า หก บาทต่อการใช้งาน ยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ
เครื่องปรับอากาศขนาด สองพัน วัตต์จำนวนหนึ่งเครื่อง เปิดใช้งานวันละหกชั่วโมงต่อวัน ค่าไฟหน่วยละห้าบาท ถามว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่ ค่าไฟของเราเนี่ย คือจำนวนหน่วยต่อเดือน คูณกับค่าไฟที่หน่วยละกี่บาท ทีนี้อย่างแรกเราต้องไปหาอะไรก่อนนะเมื่อกี้บอกละ จำนวนหน่วยต่อวันของเราเนี่ยก็คือเอากำลังไฟฟ้าที่หน่วยเป็นวัตต์คูณกับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็คูณกับวันเวลาที่เราใช้ไปวันนั้นนะกี่นะกี่ชั่วโมง แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งพัน ทีนี้เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เราบอกว่าเครื่องใช้ของเราเนี่ย มี กำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สองพัน วัตต์ สองพัน วัตต์นะ แล้วมันก็มีจำนวนหนึ่งเครื่อง แล้วมันก็เปิดหกชั่วโมงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้เป็น สองพัน คูณหนึ่ง คูณหก แล้วทั้งหมดหารด้วย หนึ่งพัน เราจะได้ออกมา สิบสอง ยูนิต ใช่ไหม โอเคป่ะ พอเราได้ออกมา สิบสอง ยูนิต เสร็จปุ๊บเนี่ย หนึ่งเดือนเรามี สามสิบ วันใช่ไหม เราก็เอา สิบสอง เนี่ยไปคูณ สามสิบ เราจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ใช่แล้ว สามร้อยหกสิบ ยูนิต เนาะ ทีนี้ ทีนี้ ต่อมาเราก็ถึงขั้นสุดท้าย ก็คือขั้นไหนนะ ใช่ หาค่าไฟ ซึ่งเราก็มาแทนค่าในสูตรเลยครับ จำนวนหน่วยต่อเดือนของเราคูณกับหน่วยของไฟ หน่วยของไฟเราคือ ห้า จำนวนหน่วยต่อเดือนเมื่อกี้เราไปหามาแล้วเท่าไหร่นะ สามร้อยหกสิบ ยูนิต เราก็จับคูณกันเลยปั๊บ ออกมาเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท โอเคไหม โอเคไหม ตัวอย่างนี้นะครับ เราจะพูดถึงตู้เย็นกันมั่ง ใช่ไหม เพราะทุกบ้านเนี่ยส่วนมากจะมีแอร์กับตู้เย็นเนาะ ยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะ อ่า โอเค เขาบอกว่าตู้เย็นเนี่ย ตู้เย็นเนี่ยมีสองเครื่องเลยนะ เครื่องหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ โห เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ค่าไฟบ้านเนี่ยนะครับ ถูกหน่อยเนาะ ค่าไฟหน่วยหน่วยละสี่บาท เราก็ไปหาเหมือนเดิมครับผม จำนวนหน่วยต่อวัน จำนวนหน่วยต่อวันของเราเนี่ย เราก็จับกำลังคูณจำนวนคูณชั่วโมงใช่ไหม เราจะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับสองเครื่อง คูณกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งพัน เราจะได้ออกมาเท่ากับ หก ยูนิต โอเคเปล่า ทีนี้พอเราได้ได้จำนวนหน่วยต่อวันแล้วเนี่ย เราก็ไปหาจำนวนหน่วยต่อเดือน เราก็จับ หก เมื่อกี้ไปคูณ สามสิบ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูนิต โอเคไหมครับ อ่า พอเราได้มาแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูนิต เนี่ย ค่าไฟของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูนิต คูณกับค่าไฟที่มันหน่วย หน่วย หน่วยละกี่บาทใช่ไหม ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วย ห้า เราจะได้ออกมาเท่ากับ เท่ากับ เก้าร้อย
สูตรคำนวณค่าไฟฟ้าของหลอดไฟ หลอดไฟขนาด สิบห้า วัตต์ จำนวน ห้า หลอด เปิดใช้งาน หก ชั่วโมงต่อวัน ค่าไฟหน่วยละ เจ็ด บาท วิธีคิด นำขนาดของหลอดไฟคือ สิบห้า วัตต์ คูณกับ ห้า คือจำนวนของหลอดไฟ และคูณกับเวลาใช้งานต่อวัน คือ หก ชั่วโมง นำไปหาร หนึ่งพัน จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ยูนิต นำจำนวน ศูนย์จุดสี่ห้า คูณกับ สามสิบ วัน จะได้เท่ากับ สิบสามจุดห้า ยูนิต วิธีคิดค่าไฟ นำ สิบสามจุดห้า ไปคูณกับค่าไฟหน่วยละ เจ็ด บาท จะได้ค่าไฟของหลอดไฟ เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดห้า บาทต่อเดือน
สอนคำนวณหาค่าไฟฟ้าของพัดลม พัดลมขนาด เจ็ดสิบ วัตต์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง เปิดใช้งานวันละ เก้า ชั่วโมงต่อวัน ค่าไฟหน่วยละ แปด บาท จำนวนหน่วยต่อวันเท่ากับ เจ็ดสิบ วัตต์ คูณ หนึ่ง เครื่อง คูณ เก้า ชั่วโมง หาร หนึ่งพัน จะได้ หกจุดสาม ยูนิต จำนวนหน่วยต่อเดือนเท่ากับ หกจุดสาม ยูนิต คูณ สามสิบ วัน จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยูนิต คิดเป็นค่าไฟก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยูนิต คูณ แปด บาท เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาท